สำหรับผมอาหารคือชีวิต ผมทำอาหารผมรู้สึกยังไงเหรอผมรู้สึกดีใจและได้ทำในสิ่งที่ผมชอบผมเคารพในสิ่งที่ผมทำแล้วก็เคารพกับคนที่ทานอาหารด้วยการกินดีกินพอสำหรับผมก็คือกินให้พอดีแล้วก็มีความสนุกกับมันก็ถ้ามีเด็กคนหนึ่งเข้ามาที่ร้านแล้วบอกว่าหิวข้าวสิ่งที่ผมจะทำก็คือไปกินข้าวกันเถอะเติมข้าวกันเถอะ ไปกินด้วยกันเถอะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่ง่ายที่สุดแค่ได้ให้เขามีความรู้สึกอิ่มท้องเพราะถ้าคุณอิ่มอ่ะ คุณก็มีความสุขแล้ว ผมคงบอกผู้ใหญ่ที่สามารถไปดูแลเขาได้ว่าทำยังไงให้เขา มีสุขภาพดีขึ้น แบ่งปันให้เขาได้ขนาดไหนผู้ใหญ่ในประเทศของเขา ช่วยเหลือเขาได้ขนาดไหน ผมให้กำลังใจใครไม่เป็นนอกจากทำให้เห็น มาร่วมหยุดความหิวโหยบอกลาอาหารไม่ดีเพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กทุกคนครับ